ช่วงเนี้ยคือมันเป็นช่วงที่แบบเสื้อใหม่ออกเยอะมากเลยฮะอย่างทีมของผมเนี่ยทีมรักของผมเนี่ยเชลซีเนี่ยก็ออกเสื้อใหม่เสื้อเหย้าสีน้ำเงินล้วนนะทุกคนก็มีทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวนะแต่ว่าผมเป็นคนเนี่ยที่ชอบเกรด player ไงก็อาจจะแบบว่าต้องรอเกรด player เท่านั้นนะฮะและโดยเฉพาะแขนยาวมันเป็นแบบเดียวกับที่ Central Cee แรปเปอร์ชื่อดังแบบว่ามันเป็นเสื้อที่แบบผมอาจจะรอคอยซื้อแบบเขานะฮะแต่อาจจะต้องเป็นเกรด player นะทุกคนและในครั้งนี้นะฮะทุกคนเห็นเสื้อของผมไหมมันเป็นเสื้อ เอ็น เอฟ แอล สำหรับใครที่ไม่รู้จัก เอ็น เอฟ แอล นะฮะ เอ็น เอฟ แอล ก็คืออเมริกันฟุตบอลนั่นเองนะฮะคือมันเหมือนเป็นกีฬาประจำชาติของอเมริกาเลยก็ว่าได้นะก็จะมีกีฬาที่เขาเล่นเป็นประจำและทุกท้องถิ่นก็จะเล่นนะฮะก็คืออเมริกันฟุตบอลนั่นเองนะฮะคืออาจจะเล่นบาสบ้างแต่ว่าอเมริกันฟุตบอลเนี่ยจะเล่นบ่อยกว่าที่ผมเห็นนะและการออกเสื้อใหม่ครั้งนี้ของอินเตอร์มิลานเนี่ยมันเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองชิงแชมป์สโมสรโลกและอเมริกาก็เป็นเจ้าภาพด้วยและกีฬาที่เขาฮิตที่สุดในประเทศนะฮะและเป็นเหมือนกีฬาประจำชาติของเขาเนี่ยก็คืออเมริกันฟุตบอลเขาก็เลยทำเสื้อของอินเตอร์มิลานนะฮะให้เข้ากับประเทศของเขาหน่อยก็คือทำให้มันเป็นแบบว่า feel feel ของอเมริกันฟุตบอลนะฮะก็คือเหมือนกับอินเตอร์มิลาน X กับ เอ็น เอฟ แอล เลยฮะทุกคนและที่สำคัญเลยก็คือมันออกแบบมาได้สวยมากๆเลยฮะคือทุกอย่างนะฮะมันจะเป็นแฟชั่นหมดเลยถ้าเทียบไปแล้วนะฮะในปัจจุบันนี้ เอ็น เอฟ แอล คนก็เอามาใส่เป็นแฟชั่นนอกจากการเชียร์กีฬาเยอะมากขึ้นด้วยนะฮะทุกคนก็ทำให้แบบว่าเสื้อเนี้ยมันมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นก็คือเสื้อ เอ็น เอฟ แอล เนี่ยมันจะเป็นทรง oversize ใช่ไหมมันจะแบบว่าแขนยาวจนถึงข้อแขนนิดนึงแล้วก็ชายเสื้อมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆทรง crop นิดนึงเวลาที่เราใส่แบบเป็นแฟชั่นนะทุกคนใส่กับกางเกง baggy ใส่รองเท้า Timberland นะฮะหรือว่าใส่หมวกแก๊ป New Era หรือว่าจะเป็นใส่หมวก beanie ของ Arc'teryx นะฮะมันก็จะดูเท่มากขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะฮะมันจะเป็นแบบสไตล์ที่แบบว่า feel นอกเขาใส่กันนะคือมันเป็นแฟชั่นไปแล้วนะฮะทุกคนสำหรับเสื้อกีฬาในปัจจุบันรวมถึงเสื้อ เอ็น เอฟ แอล ด้วยนะและการที่เขาออกแบบมาในครั้งนี้นะฮะมันก็เพิ่งออกมาเมื่อคืนเลยวันที่ยี่สิบมิถุนายนเช้าวันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะฮะไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีเหลืออยู่หรือเปล่านะฮะถ้าใครมีหรือใครเพิ่งได้นะฮะใครกดได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์อวดกันใต้โพสต์นี้ได้เลยทีมของ เอ็น เอฟ แอล อ่ะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามมันจะเป็นเสื้อสีพื้นๆสีเรียบๆมีเบอร์มีชื่อตามปกติเหมือนทีมกีฬาทั่วไปนะฮะอาจจะดูเรียบๆไปสักนิดนึงนะฮะอาจจะมีแค่เล่นสี สองสาม สีในบนเสื้อนะฮะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโลโก้ทีมโลโก้เบอร์นะฮะมันเป็นกลิ่นอายความเป็น เอ็น เอฟ แอล อ่ะซึ่งมันก็จะไม่ค่อยมีกีฬาไหนเหมือนสักเท่าไหร่นะฮะนอกจากกีฬาเบสบอลกีฬาบาสเกตบอลนะฮะมันจะเป็นกลิ่นอายแบบของความเป็น เอ็น เอฟ แอล อ่ะด้วยทรงเสื้อด้วยเบอร์เสื้อต่างๆนะฮะแล้วก็โลโก้ของ เอ็น เอฟ แอล คือถึงแม้ว่ามันจะเรียบแต่มันมีความพิเศษอย่างแน่นอนถ้าใครชอบก็สามารถจัดได้เลยก็น่าจะมีวางขายตามเว็บนอกของอเมริกาทั่วไปนั่นเองนะฮะและไม่น่าจะเข้าไทยด้วยทรงเสื้อแบบนี้ไม่เข้าไทยแน่นอนนะฮะ